สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ที่นี่จำหน่ายรถไถรถเกี่ยวมือสองแล้วก็รถกระบะและอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับสำหรับรถแทรกเตอร์นะครับท่านใดที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์นะครับรถไถสภาพสวยๆหรือว่าตามสภาพไว้ใช้งานนะครับวันนี้เรามีให้เลือกทั้งหมดกัน 12 คัน รถอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับคลิปนี้แต่ก็มีราคาย่อมเยานะครับมีรถเข้ามาใหม่ 2 คันครับใครสนใจนะครับฝากเบอร์โทรไว้ด้วยนะครับที่ 091 861 1191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 063 313 0447 นะครับเดี๋ยวไปชมรถกันเลยครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่มา 2 คันนะครับแล้วก็รถกำลังเตรียมส่งสายใต้อีก 2 คันนะครับ FC ท่านใดที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับนัดมีรถมาแนะนำนะครับสำหรับรถไว้ใช้งานในภาคเกษตรนะครับในครัวเรือนของเรานะครับคันแรกเป็น 39 แรงม้าครับตัวนี้ราคาไม่แรงนะครับอยู่ที่ 240,000 บาท อุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นครับด้านหน้าแล้วก็จะเป็นผานพรวนรถเช็คเก็บงานแล้วนะครับตัวนี้ทำสีใหม่นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮยางเดิมครับอุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นหน้าหลังนะครับคันนี้รถจดทะเบียนปี 57 เล่มทะเบียนชุดโอนครบ มาคันที่ 2 ครับ <coughs> คันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ เป็นคูโบต้านะครับรุ่นนี้หายากมากๆนะครับแต่ใช้งานถือว่าสุดคุ้มนะครับเป็นคูโบต้ารุ่น L3008 ครับ30 แรงม้าเครื่องยนต์เป็น 3 สูบ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อครับคันนี้ราคาเพียง 230,000 บาทนะครับรถนะครับมีการเช็คเก็บงานทำสีและเรียบร้อย ลูกมงลูกหมากนะครับ ต่างๆนะครับเช็คเก็บงานแล้วครับสวยๆนะครับอันนี้ลูกค้าซื้อจากณัฐแทรกเตอร์ไปได้ประมาณ 2 ปีกว่านะครับพอดีมา turn เอารุ่นใหม่ไปนะครับให้ซีซีแรงม้ามาเยอะกว่านี้นะครับใครที่หารถไว้ทำไร่มันสำปะหลังนะครับตัดหญ้าไถนาตีนานะครับตัวนี้ผมว่าเหมาะเลยครับสำหรับครอบครัวสำหรับใครที่มีงบไม่เยอะนะครับตัวนี้ 30 แรงม้านะครับระบบเกียร์เป็นเกียร์ shuttle ครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับเครื่องยนต์เป็น 3 สูบนะครับ2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อคันนี้ใช้งานอยู่ที่ 3,206 ชั่วโมงการทำงานครับรถมีการตัดคอนคัสเรียบร้อยนะครับ ลูกหมากเปลี่ยนใหม่นะครับหางใบเต็มๆครับตัวนี้จะเป็นหางใบ22 นิ้วนะครับ หางใบ22 นิ้ว รถสวยครับรถมีเล่มทะเบียนครบตัวนี้รถจดทะเบียนปี54ครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับใครที่สนใจ30 แรงม้าตัวนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆรถเพิ่งเข้านะครับราคาไม่แรงด้วย 230,000 บาทส่งฟรี300 กม.นะครับ ถัดมาเป็นยันม่านะครับ EF 393T ครับ39 แรงม้านะครับยางเต็มๆยางสวยๆเดิมๆนะครับตัวนี้รถสวยสีเดิมตัวนี้ราคา 285,000 บาทมีคันนี้คันเดียวนะครับในร้านนะครับที่เป็นพิเศษเลยเพราะว่าตัวเนี้ยสามารถจัดผ่อนจัดดาวผ่านยันม่าแคปิตอลได้แค่คันเดียวนะครับทุกคันเราขายเฉพาะเงินสดและออกผ่านธกส.นะครับคันนี้สามารถผ่อนดาวได้นะครับลูกค้ารถใช้งาน 1,800 ชั่วโมงรถถือว่าสภาพสวยสีเดิมนะครับผ่อนนะครับผ่อนยังไงนะครับส่งงวดย่อยเดือนละ 2,000 นะครับ งวดใหญ่นะครับไปส่งเป็นรายปีนะครับปีละ 95,000 กว่าๆนะครับแล้วก็มีคนค้ำ2คนนะครับเพราะว่าสินเชื่อจะเป็นสินเชื่อของยันม่าแคปิตอลรถถือว่าสวยครับ 1,800 ชั่วโมงยันม่า EF 393T เป็นดุมล้อหน้าใหญ่นะครับตัวนี้เช็คสภาพให้แล้วเก็บจุดรั่วซึมให้แล้ว 285,000 บาทครับ มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้ L3608 รถสวยสีเดิมนะครับ ตัวนี้ราคา 260,000ครับ ยังอยู่นะคันนี้ รถเครื่องเกียร์ดีนะครับ รถจดทะเบียนปี 54 ครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ รถถือว่าแห้งกริบ รถสวยรถเดิมใครที่มีงบไม่เยอะนะครับ อยากได้ 36 แรงม้าไว้ใช้นะครับ ตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับ เพิ่งเข้ามายังไม่ถึงอาทิตย์นะครับ 3,783 ชั่วโมง มาพร้อมกับผานพรวนครับ ผานพรวน 6 ใบ 22 นิ้ว นะครับ รถสวยนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เช็คแล้วเรียบร้อยนะครับ 36 แรงเหมือนกัน มาพร้อมกับผาน 5 และดันหน้าครับ ชุดท้ายเก็บงานใหม่ทั้งหมดนะครับ สีใหม่ ไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟหน้ากระจังหน้านะครับ ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ พวกเฟอร์นิเจอร์ภายนอกเนี่ย เก็บใหม่แป๊บไฮดรอลิกสายไฮดรอลิกใหม่ ตัวนี้ใครได้ไปต้องบอกเลยครับว่าเหมือนรถใหม่มากๆ รถกริบมากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นด้วยนะครับ ราคาคุ้มนะครับ ตัวนี้ 295,000 บาท เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบ ตัวนี้ก็จดในปี 54 เหมือนกันนะครับ จัดส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกครับ ตัวนี้ 295,000 บาท ขายสดและออกผ่านธกสนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับเพิ่งเข้า <coughs> L3408 ตัว DT ครับ ตัวนี้ก่อนเก็บงานนะครับ ผมให้อุปกรณ์ 3 ชิ้นเลยนะครับ มีเล่มทะเบียนพร้อมราคา 195,000 บาท อันนี้คือสภาพแบบล้างน้ำขายนะครับ รถถือว่า สีสวยอยู่นะครับ ตัวนี้ยังไม่ทันได้ล้างนะครับ ล้างออกก็จะเป็นสีส้มเหมือนเดิมแล้ว รถถือว่า ใบโรตารี่เต็มๆนะครับ ได้อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะ195,000ถ้าใครเอา 2 ชิ้นก็ มีด้านหน้าแล้วก็หางก็จะอยู่ที่ 175,000 ไฟตาหน้ามีแตกนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนให้ ส่วนถ้าเช็คเก็บงานพร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้นอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ 220,000นะครับ เช็คคือทำสีใหม่ แต่ว่าใครที่ไม่ทำสีนะครับ ก็จะอยู่ที่ 210,000นะครับ ประมาณนี้ ยางดีนะครับ ยางแจ่มๆทั้ง 4 เส้นเลย ตัวนี้ 34 แรงม้า เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เองนะครับ เพิ่งเข้ามาช่วง 11 โมงของวันที่ 7 พฤศจิกายนนะครับ ตัวนี้ 34 แรง มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็น New Holland นะครับ TC 48R ตัวนี้ก็ราคาคุ้มราคาถูกนะครับ ตัวนี้ราคา 260,000 เองนะครับ ได้ด้านหน้าแล้วก็โรตารี่นะครับ รถใช้งาน 4,000 กว่าชั่วโมงครับ ชั่วโมงสูงหน่อย แต่ว่าสภาพรถก็ถือว่าสวยยังใช้งานได้อยู่นะครับ เบาะเราส่งไปหุ้มอยู่นะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ มีเล่มทะเบียนครบ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะ ด้านหน้าและโรตารี่ราคา 260,000นะครับ ราคาไม่แรงเท่าไหร่นะครับ อีกหนึ่งคันครับ 4708 SP วันนี้ผมจัดโปรโมชั่นให้นะครับ ผมลดเหลือ 390,000 จากราคา 410,000นะครับทำไมถึงต้องราคานี้ครับ ราคานี้ผมให้หางพรวนใหม่ นะครับ แค่เฉพาะราคาหางพรวนนะครับ ก็ราคาตก 40,000 แล้ว ถ้าลูกค้าไม่เอาหางได้นะครับ ขายแค่ราคา 360,000นะครับ ถ้าไม่เอาหางขายแค่ 360,000นะครับ แต่ว่าถ้าเอาด้านหน้าและหางพวงใหม่นะครับ อยู่ที่ 390,000นะครับ 4708 SP นะครับ มาเจ้าตู้แอร์กันบ้างนะครับใครชอบทำงานในออฟฟิศครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับตัวนี้ไม่มีเพลงนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดเอาในโทรศัพท์ได้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 250,000 อุปกรณ์ด้านหน้าชิ้นเดียวครับประตูมีแตกบ้างนะครับแอร์ใช้งานได้ปกติเย็นฉ่ำนะครับเย็นเฉียบนะครับส่วนอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ หางขุดมันราคาเราเริ่มต้นตั้งแต่เหลือแค่ตัวเดียวนะครับตัวละหมื่นนะครับเหลือแค่ตัวเดียวแล้วก็จะเริ่มต้นแต่ราคา 12,000 หางขุดนะครับเป็นถึง 14,500 ผานยกล่องเริ่มต้นตั้งแต่ 16,500 บาทนะครับตัวตัดหญ้านะครับเริ่มตั้งแต่ราคา 23,000 บาทนะครับแล้วก็จะเป็นพวกกองอุปกรณ์มือสองคาดก็มีนะครับคาดอยู่ที่ตัวละ 8,000 นะครับใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับรถยังไม่หมดนะครับอยู่ด้านล่างยังมีอีกนะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับเดี๋ยวลงไปดูด้านล่างกันบ้างนะครับอันนี้จะเป็นรถที่ เตรียมนะครับเตรียมส่งมอบนะครับรถกระบะก็ปิดการขายแล้วนะครับรถกระบะวีโก้ไปที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มาดูรถเตรียมไปใต้บ้างนะครับรถยังเหลืออีก3คันนะครับมี47นะครับมี M95 มี M70 อยู่ด้านล่างนะครับเร็วๆนี้จะมี M95 40 สภาพสวยๆเข้ามา1คันนะครับ ตัวนี้ไปที่จังหวัดชุมพรนะครับอำเภอปะทิว นะครับตัวนี้ลงที่อำเภอปะทิวครับลูกค้าจองออนไลน์เข้ามานะครับรถกระบะวีโก้ก็ปิดการขายแล้วนะครับไปลงที่อำเภอสมเด็จนะครับ ขออนุญาตข้ามฝั่งครับ อากาศแบบวันนี้ ร้อนสุดๆนะครับแทรกด้วยรถกระบะนะครับ2คันนะครับตัวนี้เป็น Toyota Revo Prerunner นะครับรถปี 2017 นะครับ 2017 คันนี้ราคาอยู่ที่ 450,000 นะครับไมล์ 120,000 ครับตัวนี้ไมล์ 120,000 เครื่องเสียงเต็มระบบเลยนะครับแล้วก็แต่งสูงสไตล์ออฟโรดมาเรียบร้อยนะครับส่วนคันนี้ครับไมล์ 40,000 Isuzu D-Max All New Space Cab ปี 2021 นะครับรถ2ปีนะครับรถ2ปีรถ2ปี3ปีนี่แหละครับประมาณนี้ไมล์ 40,000 โลรถสวยๆใหม่ๆจัดทรงให้สวยๆครับตัวนี้ราคา 439,000 บาทนะครับ เราไปพร้อมกับคันนี้ครับ M5000 M5000 คันนี้เตรียม ลงที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอำเภอ คีรีรัชประภานะครับถ้าบอกอำเภอผิดก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับส่วนตัวนี้ L4018 นะครับเพิ่งติดจองวันนี้ครับ FC จากอำเภอ สว่างแดนดินจังหวัดสกลก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับส่วนรถแถวหน้าก็เป็นรถที่ติดจองเตรียมจัดส่งนะครับกันทั้งหมดเลยส่วนเครื่องอัดฟางนะครับของสยามโตโตล่านะครับนัดขายอยู่ที่ราคา ถ้าไปซื้อของคูโบต้านี่ 430,000 นะครับ 400,000 กว่าตัวนี้นะครับราคา 380,000 นัดมีส่วนลดให้อีก 20,000 เหลือ 360,000 ประกัน1ปีครับ มีทีมช่างไปตั้งก้อนอัดฟางให้ไป test ทดสอบให้เรียบร้อยถึงหน้างานนะครับรับประกัน1ปีด้วยเครื่องใหม่แกะกล่องเลยครับราคาจะเท่ากันกับของมือ2ตาช้างนะครับแต่ตัวนี้ผมรับประกัน1ปีจากโรงงานนะครับราคาเพียง 360,000 วันนี้ถ้ารีวิวขาดตกบกพร่องประการใดหรือพูดเร็วไปนิดนึงก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ อากาศร้อนครับเดี๋ยวลงไปดูด้านล่างนะครับ มาดูด้านล่างครับ งานแน่น ๆ เลยนะครับ มี 471 คันนะครับ L4708 ตัว DT ครับ ตัวนี้360,000นะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนยางนะครับ ถ้าเปลี่ยนยางก็อยู่ที่ 395,000 บาทนะครับ เอ้ยไม่ใช่ เช็คแล้วนะครับ เหลืออยู่ที่ 375 นะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนยาง ถ้าเปลี่ยนยางก็อยู่ที่ 395 นะครับ L3408 ครับ ตัวนี้อยู่ที่ราคา 175,000 บาทนะครับ ถ้าเก็บงานก็จะอยู่ที่ 195,000นะครับ ส่วนตัวนี้ KRT ของ FC ทางจังหวัดขอนแก่นครับ B24 นะครับ FC บลบือครับกำลังเช็คนะครับ 4708 FC ทางอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ 5018 นะครับ ตัวนี้จองเมื่อวันก่อนนะครับ ไปที่อำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีครับ L36 B24 นะครับ คันโค้งนะครับ ไปที่อำเภออู่ทองไอ้สองพี่น้องจังหวัดสุพรรณนะครับ ตัวนี้ L3408 ครับ รถวัดนะครับ หลวงพ่อจองก็ได้ส่วนลดนะครับ ถวายเป็นพระกฐินไปนะครับ คันนี้ก็ไปที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ส่วนด้านในก็จะมี M95 นะครับ แล้วก็ M7040 2 คันยังไม่ได้ปรับเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ L4508 ของ FC อำเภอศรีบุญเรืองครับ 47 อำเภอหนองวัวซอครับ ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจรถไถมือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ ช่วงนี้รถก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ใครที่สนใจก็ตอนนี้นัดกำลังเอารถเข้ามาเรื่อยๆ ยังไงก็ติดตามคลิปนะครับ คลิปอัปเดตหน้าร้านนะครับ เราอัปเดตกันวันเว้นวัน สนใจรถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ โทรสอบถามมาได้ครับ 0918611191 นะครับ เบอร์เก่าเบอร์เดิมณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีขอบคุณครับ